สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับซึ่งก็จะมาติดตามการทำงานในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับจังหวัดแห่งนี้ครับเขาก็มีการทำงานในการป้องกันอุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับโดยมีการบูรณาการร่วมกันหลากหลายฝ่ายด้วยกันครับอย่างพระเอกของเรานะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันในวันนี้ นั่นก็คือในส่วนของการทำงานของมูลนิธิธรรมรังสีจังหวัดสตูลครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันครับว่าการวางแผนการนำข้อมูลต่างๆ แล้วก็รวมไปเรื่องของการปฏิบัติจริงในการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนั้น จะมีวิธีการทำงานอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่ไพศาลขุนศรีครับซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูลนะครับที่ได้มีการทำงานนะครับในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับโดยมีการนำข้อมูลต่างๆนะครับของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับจากทางด้านของกู้ชีพกู้ภัย แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของข้อมูลจากทางสาธารณสุขจังหวัดด้วยนะครับตรงนี้นี่นำมาใช้วางแผนยังไงครับ
ครับสำหรับ การได้รับข้อมูลจากกู้ชีพกู้ภัยนะครับไม่ว่าการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ครับ
ทุกภาคส่วนนะครับได้มาพูดคุยหารือกันในเวทีการประชุมนะครับก็ได้นำข้อมูลตรงนี้นะครับมาปรึกษาหารือว่าข้อมูลตรงนี้สามารถที่จะให้แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการจัดทำแก้ไขกันเองได้หรือเปล่านะครับถ้าหากว่าแก้ไขกันเองไม่ได้แล้วครับก็นำเสนอไปนะครับการชุดใหญ่ระดับจังหวัดให้จังหวัดตัดสินใจว่าคงจะมอบหมายงานให้กับหน่วยหลักๆลงเร่งดำเนินการแก้ไขโดยด่วน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็คือการนำข้อมูลมาใช้นะครับ
ครับตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ใช่ครับผม แยกนี้เป็นแยกที่ใช้สำหรับเดินทางไปสู่ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับอาจารย์ที่ว่าข้อมูลเรานะครับ3 เดือนเนี่ยแยกนี้เกิด4 ครั้ง แล้วก็บาดเจ็บ4 คน
ครับ
แล้วก็อาการที่ว่าบาดเจ็บส่วนใหญ่ก็คือขาแขน
หัก โอ้
หัก
ครับ
เพราะว่าแยกนี้คือสัญญาณไฟก็ไม่มี
ครับ
แล้วก็ผู้สัญจรเนี่ยใช้ความเร็วกันนะครับเยอะก็เลยทำให้เกิด
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
ใช่
แล้วในส่วนของการทำงานของเรานะครับที่ได้เข้าไปนะครับในการอบรมเรื่องของการพัฒนาศักยภาพด้านการสื่อสารนะครับในสาธารณภัยเนี่ยเรื่องของการกู้ชีพนะครับที่จะสร้างให้เกิดถนนที่ปลอดภัยขึ้นมาได้มีการทำงานยังไงครับ
ครับผม ทุกวันนี้เราก็มีการทำที่ว่าสถิตินะครับเพื่อแยกออกมาว่า3แยกไหนหรือ4แยกไหนที่ว่ามีความเสี่ยงครับผม
ครับ
เพื่อจะมาทำเป็นข้อมูล แล้วก็ส่งต่อครับ
ครับเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์นะครับของการทำงานร่วมกันครับโดยเฉพาะยิ่งครับเรื่องของการที่จะนำความรู้นะครับที่ได้จากการพัฒนาศักยภาพ ด้านการสื่อสารสาธารณภัย เครือข่ายกู้ชีพ เพื่อการสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นทางท้องถนนนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆกันต่อ
ได้ครับผม
ครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่กับพี่ตุ๊กนะครับพี่ตุ๊กนี่เป็นสื่อมวลชนครับที่จะคอยบอกข่าวสารต่างๆให้กับประชาชนด้วยนะครับมีการทำงานยังไงครับ
สำหรับการทำงานนะคะในพื้นที่จังหวัดสตูลข้อมูลข่าวสารที่ได้มาเนี่ยเราก็จะมีการนำเสนอนะคะในพื้นที่เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเตือนนะคะประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ในการที่จะเฝ้าระวังนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ตรงจุดบริเวณศาลเนี่ยค่ะก็จากทราบสถิติก็พบว่าจะมีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยเฉพาะในส่วนของรถจักรยานยนต์นะคะการไม่สวมหมวกนิรภัยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่จะพบเจอค่ะก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาสวมหมวกนิรภัยกันค่ะ
ครับ ครับ และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับของการทำงานแบบบูรณาการครับในการเชื่อมโยงเครือข่ายนะครับของการทำงานป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าอุบัติเหตุนั้นสามารถที่จะป้องกันได้ครับหากเราทุกคนนั้นไม่ประมาทนะครับและหากคุณผู้ชมไม่สบายฉุกเฉินนะครับหรือว่าเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับสิ่งใดก็ตามครับสามารถจะโทรศัพท์เข้ามาแจ้งกันได้นะครับที่หมายเลข 1669 ครับแล้วคุณผู้ชมนั้นสามารถจะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้นะครับของทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติครับทาง www นะครับ niems.go.th ครับติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับแจ้งข้อมูลข่าวสารกันได้ครับแต่อย่าลืมนะครับขอเป็นของจริงครับเพื่อที่ผู้ที่เขาประสบเหตุจริงๆนั้นจะได้รับในการให้ความช่วยเหลือนะครับจากทางเจ้าหน้าที่ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ